สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับภายใต้บริษัท Miss Grand International ของเรานะครับขณะนี้มีสินค้าภายใต้แบรนด์นางงามอยู่ถึง 5 ชนิด ที่กำลังขายดิบขายดีมากสินค้าขาดตลาดนะครับอย่างแรกนั่นก็คือนี่น้ำพริกปลาสลิดแท้ๆตรานางงามเป็นน้ำพริกปลาสลิดล้วนๆเลยนะครับทั้งกระปุกนี้มีแต่ปลาสลิดนะครับไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันบูดนะครับมี2รสชาติเผ็ดมากและเผ็ดน้อยนะครับมีแพคเกจจิ้งอย่างดีมีอลูมิเนียมปิดนะครับ1กระปุกแบบนี้สามารถมีอายุได้ถึง6เดือนทีเดียวนะครับกระปุกละ299 บาทครับใครสั่ง3กระปุกนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับอันนี้เป็นสินค้าอย่างแรกที่ขาดตลาดขณะนี้ล็อตใหม่มาแล้วใหม่ๆหอมๆเลยครับอย่างต่อไปอันนี้ทันสมัยสุดๆนะครับ Hand Gel Plus นางงามอันนี้คุณขาดไม่ได้แน่ๆนะครับขณะนี้ฆ่าเชื้อโรคป้องกันโควิด -19 และยังใส่สารบำรุงผิวมือมากมายไม่ว่าจะเป็นนะครับอะโลเวล่าแบบเข้มข้นวิตามิน E แบบเข้มข้นและนอกจากนั้นยังมี B5 แบบเข้มข้นนะครับ ขวดละ189 บาทถ้าสั่ง5ขวดคูณไปส่งฟรีทั่วไทยขณะนี้สินค้าขาดตลาดล็อตใหม่มาแล้วมีจำนวนไม่มากสั่งด่วนนะครับต่อไปนี่นะครับ Next Serum นางงามสินค้าก็ขาดตลาดเช่นเดียวกันนะครับใครที่คอเหี่ยวคอย่นคอเป็นเส้นคอมีเหนียงนะครับคอย้วยคอพังอันนี้เฉพาะทาคอไปถึงกกหูครับจะตึงกระชับนะฮะขาวสว่างกระจ่างเนียนใสเส้นสายสีดำๆมันจะหายไปและเหนียงก็ค่อยๆกระชับขึ้นอันนี้ทำมาเฉพาะใช้กับคอเท่านั้นเข้มข้นสุดๆนะครับหลอดละ890 บาทครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับสั่งหลอดเดียวก็ได้เพราะสินค้าขาดตลาดอยู่ช่วงนี้ อย่างต่อไปนี่เฟสเซรั่มนะครับเฟสเซรั่มนางงามขายดิบขายดีมากอันนี้ขายแบบขายดีทุกช่องทางนะฮะล็อตใหม่มาถึงแล้วนะครับเรียกว่าเป็น lifting and whitening ครับช่วยทำให้ยกกระชับผิวหน้าและแก้ปัญหาผิวหน้าหมองคล้ำนะครับรูขุมขนกว้างนะครับและมีริ้วรอยมากมายเป็นเซรั่มใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ยี่ห้ออื่นเลยสามารถทารอบดวงตาได้และบริเวณลำคอได้ด้วยถ้าใครไม่มีนะครับเจลที่สำหรับทาคอนะครับเรียกว่าประสิทธิภาพสูงมากๆอันนี้ผมใช้เองการันตีได้เลยหลอดละ450 บาทครับวันนี้เป็นกรณีพิเศษครับ5หลอด 2,250 บาทแต่เราไม่ขายครับ5หลอดเราขายเพียงแค่ 1,990 บาทและแถมนี่นะฮะเซรั่มรักแร้นะครับฟรีอีก1กล่องมูลค่า590 บาทฟรีใครอยากได้ชุดนี้นะครับเพียงแค่ 1,990 บาทเฟสเซรั่มนางงามนะครับ5หลอดและเซรั่มรักแร้นะครับอีก1กล่อง590 บาทฟรีส่งฟรีทั่วไทยเช่นเดียวกันครับแต่สำหรับท่านที่ชอบนะครับเซรั่มรักแร้นางงามใช้อยู่ตลอดนะครับจำหน่ายมาประมาณ2ปีแล้วนะฮะกล่องละ590 บาทครับวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ2กล่อง750 บาทส่งฟรีทั่วไทยใครอยากจะสั่งเฉพาะเซรั่มรักแร้นางงามก็ได้2กล่องส่งฟรีทั่วไทย750 บาทย้ำอีกทีนะครับผลิตภัณฑ์ทั้ง5ประเภทนี้สั่งตรงที่ @nawat นะครับ มีแอดนำหน้านะครับ และ NAWAT ครับ ช่องทางเดียวเท่านั้น คุณจะสั่งอะไรพิมพ์ว่าประเภทของที่คุณสั่ง เช่นน้ำพริกปลาสลิดนะครับ hand gel plus นะครับเน็กเซรั่มเฟสเซรั่มพร้อมของแถม หรือเฉพาะนะครับเซรั่มรักแร้นางงาม 2 กล่องนะครับ750 บาท บอกประเภทสินค้าหรือจะสั่งหลายอย่างก็ได้ และเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อคุณได้ โปรโมชั่นนี้มีให้เฉพาะ 3 วันนับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ เอ้ากวักมือกวักมือกวักมือมาช่วยกันขายนะครับมา